สวัสดีครับแม่ปุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับแม่ปุ๊ก
แม่ปุ๊กสวัสดีค่
ค่ะแม่ปุ๊กค่ะ
ครับสวัสดีแม่ปุ๊ก ครับแม่ปุ๊กมีแนวทางดีๆมาฝาก FC เนาะครับเนาะ เป็นแนวไหนครับคุณแม่เว้าสู่ฟังหนะครับ
จ้าฝันเมื่อคืนนี่เองเนาะจ้า
ครับผม
ฝันเห็นแม่ชีผู้เก่าอีกแล้วได้ที่เพิ่นบอกอันเลขอัน567ที่มันเข้า57นั่นนะจ้า
ครับผมโอ้ครับเพิ่นมาอีกบ่ครับนี่
แม่น
ครับ
ฝันว่าได้ไปทำบุญเมื่อคืนนี่นะจ้าแต่ว่าคนก็หลายหลายแต่ว่าแม่ชีอุ้มลูกน้อยเบิดสองยืนถา
ครับผม
อันเพิ่นว่าอัน หยุดก่อนเพิ่นว่าสิเอาอยู่บ่อันเด็กน้อยนี่เพิ่นว่าย่างออกมาแต่ทำบุญเนาะ
ครับ ครับ
เที่ยวก่อนที่ฝันได้นะเพิ่นถือป้ายบอกเลขเนาะเพิ่นกวาดใบไม้นะจะฝันเห็นเพิ่นอีกแล้วเมื่อคืนนี่
แม่นครับเจียวก่อนครับ ครับ
แม่ชีผู้หนึงก็อุ้มลูกน้อยผู้ที่สองก็อุ้มลูกน้อยบ่ได้กวาดอันใบไม้คือเก่านะจ้ะ
ครับ
เพิ่นแล้วว่าอันเอาอยู่บ่เพิ่นว่า ผู้หญิงหรือผู้ชายก็เลยถามผู้ชายเพิ่นว่าก็ย่างไปส่องมึงอยากได้อยู่ผู้ชายก็เลยว่า
ครับผม ครับ
อยากได้ก็เอาติล่ะแล้วว่า เพิ่นก็เอาเด็กน้อยให้เพิ่นก็อันเอานี่เพิ่นว่าอัน หมายเลขของเด็กน้อยคันเอาเด็กน้อยไปก็ให้มีหมายเลขทุกคนอย่าลงกันนั่นนะ
ครับ
ก็เลยอูบเอาเด็กน้อยอูบเอาเพิ่นก็ให้หมายเลขก็ยกขึ้นมาเบิ่งแม่ชีผู้แรกนั่นให้905โอ้หมายเลขนี่905บาดนี้ ย่างไปหันเอาอีกอยู่บ่นี่ผู้หนึงนี่เพิ่นว่าแม่ชีมีสองคนยืนเลี้ยงฐานนะจ๊ะ
ครับผม
ก็เลยว่าผู้หญิงหรือผู้ชายของเจ้าของอยากได้แต่ลูกผู้ชายเนาะผู้ชายแล้วว่า
ครับ ครับ
เอาก็เลยว่าคือสิเอาหลายที่นอกคือในใจเจ้าของเอาเบิดสอง
ครับผม
ว่าแต่แม่นผู้ชายเอาเบิดตัวมาขึ้นตื่นขึ้นมายังเว้าอยู่
ครับ
ผู้นี้ก็มีหมายเลขเพิ่นว่า ย่านหลงกันเขาว่าเขาก็เอามันเลขสีขาวๆให้อีกก็เอามาเบิ่ง
อืมครับผม
เป็นเลขเก่าๆจ้ะก็เลยว่าเอ๊ะเอาเบิดสองผัวสิว่าจังไดเนาะแต่ว่าก็ได้เอาแล้วคงมักลูกผู้ชายคือในใจในความฝันก็ยังย่านอยู่หั่นนะ
99ครับ ครับ ครับผม อืมครับ
แต่ว่าก็เอาคงเจ้าของมักก็เลยเอาเบิดสอง
ครับ ครับ เมสซี่เพิ่นได้บอกเลขอยู่บ่ล่ะครับ
บ่ให้แต่ใบเด็กน้อยนั่นล่ะ
โอ้ครับให้แต่ใบไม้เลข
เพิ่นว่าหมายเลขเด็กน้อยเด้อนี่มันสิหลงกันเพิ่นว่า
โอ้ครับครับครับ
แม่ชีผู้ที่สองก็วันนี้หมายเลขของผู้นี้ว่าซั่นทางผู้ชายเบิดเด็กน้อยแฝด
เม เมซี่เมซี่สองคน
จ้าอุ้มเด็กน้อยท่าอยู่สองคน
นั่น
ตะกี้น่ะเพิ่นยกป้ายให้เบิ่ง
ครับ
จะว่าจังให้ฝัน <laughs> คันว่าท้องก็บ่ได้ท้อง
ครับ
<laughs> ก็คิดอยู่
อัน อัน แปลเอากับเด็กน้อยบ่ครับ
ก็แล้วแต่สิแปลแต่ว่าเลขเพิ่นก็ให้มาแล้วหั่นน่ะ
เมซี่ก็สองเด็กน้อยก็หนึ่งหนึ่งสองก็ได้211ก็ได้เนาะครับ211ก็ได้11ก็ได้ครับ
เด็กน้อยก็สิตีเป็น11หั่นล่ะคิดว่า
เมซี่ก็สอง ครับผม แม่นครับ
เพราะว่าเป็นเด็กน้อยผู้ชายเนาะ
ครับแม่นแม่นครับสาวหนิงครับผมแม่น
เด็กน้อยผู้ชาย ก็เอาเบิดสองแม่ก็แปดสิบ่811ซะบ่ล่ะหรือจังใดแต่ว่าเลขเพิ่นให้นั่น905นะจ๊ะ
แม่นครับ อืม ครับผม905 เห็นชัดเจน
กับ 99ได้ชัดเจนถือเอาเลยใบทั้งสองใบเนี่ยจับเอาเลย
ครับผม ครับ
จังว่าเอ๊ะ ดูสิตัวใดจะว่าแต่ว่าเพิ่นเขียนให้หั่นก็ชัดเจนอยู่หั่นนะจ้ะคันสิตีเอาเด็กน้อยก็11
ครับผม แม่นครับเอาตามที่เพิ่นหมายเลขในแขนเพิ่นน่ะเนาะครับกับ
จ้ะ
211นี่ล่ะครับหรือว่าแม่ปุ๊กมักตัวใดครับ
ก็มักโตที่เพิ่นให้นั่นแหล้วคงเจ้าข้องมักเลขอยู่แล้วเขาเขียนหยังให้ก็มักอยู่
โอ ครับ ครับตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับผม ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับแม่ปุ๊กครับงวดวันที่17นี่ครับขอบคุณครับแม่ปุ๊กขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ปุ๊กค่ะสามารถสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ปุ๊กเนาะค่ะแม่ปุ๊กนี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเห็นแม่ซี่อีกแล้วเพิ่นว่าค่ะค่ะแม่ซี่ผู้เก่าที่เคยบอกเลขเพิ่นถูกเนาะค่ะ เพิ่นว่าแม่ซี่นี่ อุ้มเด็กน้อยมาให้เพิ่นว่ามาให้เลี้ยงเนาะค่ะมาให้เพิ่นเพิ่นก็ได้เอานำเพิ่นว่าค่ะ เด็กน้อยคนแรกมีหมายเลขพร้อมเพิ่นว่าค่ะหมายเลขตัวนั้นก็คือ905 905เนาะค่ะนี่เป็นหมายเลขคนแรกเนาะค่ะเด็กน้อยคนแรกมีหมายเลข905เพิ่นว่าหมายเลขคนที่สองเนาะค่ะ99เพิ่นว่า99เด็กน้อยเป็นเด็กน้อยผู้ชายเนาะค่ะเพิ่นว่าอุ้มมาให้เพิ่นค่ะค่ะแล้วก็เลขตีจากฝันเนาะค่ะ211 211เป็นเลขตีจากฝันค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ปุ๊กค่ะที่เพิ่นฝันและเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่ปุ๊กเบิดสุขูสุคนค่ะในงวดวันที่17มกราคม2567นี้เนาะค่ะอย่าลืมนะค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมตัดกับหมุนนำค่ะตัดกับหมุนนำค่ะอย่าลืมว่าเก้ากับ6เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเก้ากับ6เป็นตัวเดียวกันอาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้ค่ะแล้วก็อย่าลืมว่า1กับ7เป็นตัวเดียวกันค่ะอาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้ค่ะท่านผู้ชมจาก211อาจสิเป็น277ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะจาก99อาจสิเป็น66ก็ได้เนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ ที่สาวหนิงได้มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ